แม่กาแฟพอได้ยัง
แหมใจร้อนเป็นหนุ่มๆเชียว ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้ะพ่อ
อ่าจ้ะขอบใจมากแม่ แม่ รสมือแม่เนี่ยยังกลมกล่อมเหมือนเดิมเลยนะ
แหมตั้งหลายปีแล้วยังไม่เบื่ออีกเหรอคะ
อาจารย์เบื่อไม่ได้หรอกรสชาติอย่างนี้ อ้าว นี่ลูกกูตื่นยังเนี่ยเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอก ลูกกูเอ้ยลูกกูลูกกูเอ้ย
ค่ะพ่อ
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
วันนี้วันเสาร์นี่ค่ะพ่อ
เออจริงด้วยสิวันนี้วันเสาร์พ่อลืมไป
แหมพ่อเนี่ยขี้ลืมจริงๆเลยนะ อืมพ่อข่าวทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องวุ่นวายเลยนะพ่อนะ
มันก็อย่างนี้แหละแม่ ถ้าคนเราอะนะ ไม่ประพฤติปฏิบัติตน ตามค่านิยมพื้นฐานห้าประการ บ้านเราสังคมประเทศชาติมันจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้หรอก
และค่านิยมพื้นฐานห้าประการมันคืออะไรอะคะพ่อ
เออ เชิญฟังเพลงพื้นเมืองเป็นเรื่องค่านิยมนโยบายสังคมและค่านิยมไทยค่านิยมพื้นฐานห้าประการไว้ดังนี้สวทจึงมีโครงการดีๆมาให้ จึงได้ยกประเด็นให้ท่านเห็นของจริงค่านิยมดียิ่งนับว่าเป็นสิ่งภูมิใจ
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่
มีครอบครัวหนึ่งนั้นใกล้บ้านฉันแถวนี้เป็นครอบครัวที่ดีชีวิตเขามีวินัยพ่อแม่ทำให้เห็นจุดเด่นค่านิยมลูกหลานของเขาชมค่านิยมยิ่งใหญ่ประการที่หนึ่งพึ่งว่าการพึ่งพาตนเองขยันหมั่นเพียรเรียนเก่งสอนตนเองเป็นนิสัยเขาใช้สติปัญญาแก้ปัญหาต้นเหตุเพื่อครอบครัวและประเทศเป็นผลสำเร็จกว้างไกลเอาใจใส่อยู่เป็นนิจสุจริตในหน้าที่ภารกิจที่มีทำหน้าที่โดยหัวใจ
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่
ค่านิยมพื้นฐานในประการที่สองประหยัดทรัพย์สินเงินทองต้องไตร่ตรองก่อนใช้การประหยัดและออมทั้งทางอ้อมทางตรงชีวิตเราต้องดำรงให้มั่นคงยิ่งใหญ่ทั้งทรัพยากรและขั้นตอนเวลาทุกนาทีมีค่าต้องรักษากันไว้ทั้งป่าไม้น้ำท่าช่วยรักษาไว้ด้วยไม่ใช่ปากพูดสวยแต่มือช่วยทำลายไม่ใช่เจริญวัตถุแต่มาพังผุด้วยการกระทำอย่าสร้างภาพงามๆอย่าหลงความยิ่งใหญ่ให้นึกถึงคำพังเพยโบราณเอ่ยคำอ้างช้างขี่ขี่ตามช้างทวารจะพังมีภัย
เอชา เอชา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 น้อยแม่
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปล่ะคะพ่อ
นั่นมันไฟแดงลูก
อืมแต่หนูว่ามันก็ไม่เห็นจะมีรถเลยนี่คะพ่อ
ใช่ลูก ถึงจะไม่มีรถนะ แต่กฎจราจรก็คือกฎหมาย ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ใครเห็น แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ทำผิดกฎหมายนะลูกนะ
ค่ะ
ก็พ่อเขาเคร่งครัดกฎจราจรนี่ลูก
แล้วพ่อชอบไฟเขียวหรือไฟแดงอะคะ
ไฟเขียวสิลูก
อ้าวไม่เคยเห็นพ่อจอดดูไฟเขียวเลยอะค่ะไฟแดงทีไรพ่อจอดดูทุกทีเลย
เออ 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 ประการที่สามพูดทำให้ครบต้องเคารพกฎหมายการมีระเบียบวินัยเคร่งครัดในข้อนั้นระเบียบแบบแผนยอดเยี่ยมขนบธรรมเนียมประเพณีสำคัญนักประการนี้สมควรมีทุกบ้านประพฤติตนตามกฎหมายโจรผู้ร้ายก็ไม่มีเอิงเอ ย
แล้วไม่ม
ต้องคิดดีทำดีคำว่าไทยนี้ได้อยู่นาน
ี เอยแล้วอยู่นาน
ประการที่สี่ดีงามยึดหลักธรรมของศาสนามีความรักความศรัทธามีเมตตาต่อกันเมตตาธรรมคำจุนพระเดชพระคุณกล่าวไว้ปฏิบัติกายปฏิบัติใจให้ตื่นได้เบิกบานไม่ประพฤติผิดคิดชั่วไม่เป็นบัวใต้ตมเอิงเอย
ยแล้วใต้ตม
ร่วมรักษาค่านิยมทั้งห้าประการ
เอยห้าประการ
ประการที่ห้ารัก ชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นคนไทยต้องปฏิบัติซื่อสัตย์ต่อสถาบันสำนึกและภูมิใจในความเป็นคนไทยแท้ๆหวงแหนแผ่นดินพ่อแม่ที่สร้างมาแต่ปางบรรบรรพบุรุษสร้างชาติมาเลือดและน้ำตาถ้าแผ่นดินหลายแสนชีวิตสูญสิ้นถมทับแผ่นดินไทยนั้นเราเป็นลูกเป็นหลานอย่าทำให้ท่านเสียใจวิญญาณท่านจะร้องไห้ควรอับอายผีท่านเนรคุณพ่อแม่บาปกรรมแน่ผิดศีลแต่เนรคุณแผ่นดินเลวสิ้นกว่าเดรัจฉานอย่าให้โลกตราหน้าว่าเกิดมาหนักแผ่นดินนะเอิงเอย
หนักแผ่นดิน
ก็ปัญญาชนทั้งสิ้นอย่าให้แมวมาหมิ่นก็แล้วกันนะ
เอ ยก็แล้วกัน
เราเกิดในศาสนาพุทธที่บริสุทธิ์สดใสพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ตึงย่อนผ่อนได้นะลูกหลานมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขท่านห่วงทุกสุขของชาวไทยไม่มีกษัตริย์ชาติไหนบุญของคนไทยเราท่านทั้งสามสถาบันชาวไทยทุกท่านต้องรักษาเออ
ต้องรักษา
คือค่านิยมทั้งห้าเอ่ยแล้วประกาศ
เอยแล้วประการ